นครเชียงราย คุณพินิจราชตา ประธานคณะกรรมการภาคประชาชนมหาวิทยาลัยวัยที่ 3 นครเชียงราย คุณกัลยาสุภายศ ที่ปรึกษากรรมการภาคประชาชน คุณนวลศรีสิงห์ปัน ที่ปรึกษาคณะกรรมการภาคประชาชน คุณพิสมัยพลาไสยกรรมการภาคประชาชน คุณสุพิษดีแก้ว กรรมการภาคประชาชน คุณมณิวันผานแก้ว กรรมการภาคประชาชน คุณเสถียรสุวรรณจักร กรรมการภาคประชาชน คุณเกษมชมพูอิน กรรมการภาคประชาชน
ไม่มาสองคน ชื่อไม่ตรง
กราบขอบพระคุณท่านสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์นะครับท่าน